ปิดการขายเรียบร้อยอีกหนึ่งห้องนะครับ ภายในเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเอง หลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยมันทำได้ยังไงวะมันขายคอนโดยังไงวะภายใน สอง วันก็สามารถขายได้ เรื่องนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์เป็นเกร็ดความรู้ให้กับทุกคน สาเหตุที่เราสามารถปิดการขายได้รวดเร็วนะครับหนึ่งในสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของฐานข้อมูลที่ลูกค้าสนใจในบริเวณนี้อยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเคยขายคอนโดคอนโดหนึ่งไปชื่อ The Link นะครับตรงสุขุมวิท ห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีลูกค้าท่านหนึ่งสนใจมากๆ เพียงแต่ว่าเขามาซื้อไม่ทันนะครับ มีคนอื่นตัดหน้าไปก่อน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีฐานข้อมูลของลูกค้าที่เคยสนใจเอาไว้นะครับ พอเราได้รับห้องใหม่นะครับที่อยู่ในโซนหรือละแวกใกล้เคียงกัน เราก็มีการติดต่อส่งกลับไปหายังลูกค้าที่เคยสนใจนะครับ ลูกค้ามาดูแล้วก็ตัดสินใจเลยนะครับ ว่าสนใจแล้วก็ทำการวางจอง วันนี้เราก็มาทำการขอใบปลอดหนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมทำการโอนและนะฮะคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะให้บ้านดีโดนใจดูแลในการขายก็ติดต่อมาได้เลย ไปของนิดนึง